แต่ย่างเหรอไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อเอาลาไม้ละสิบบาทอ่ะโอ้โหบังจ๋าไก่กะทิเฮ้ยเข้ากะทิทานเหรอกะทิเออขอก๋ไก่เหรอไม่ใช่ไก่แดงไก่นี่ไก่ย่างกะทิไม่เห็นเขาใส่ย่างก็ได้โอเคเยว

Hãy subscribe <laughs> cái <laughs> này Ghiền con Gõ Để không này lỡ những video hấp dẫn